สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ ใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงเฮงรวยๆคลาดแคล้วปลอดภัยครับ วันนี้พบกับเหรียญหลวงพ่อโสธรอีกหนึ่งรุ่นครับ นี่คือรุ่นอะไรโอ้โหมาครบทุกเนื้อเลยนะครับ กับเหรียญหลวงพ่อโสธร2หน้า ปี 2537 ครับ เป็นบล็อกนอกด้วยนะโอ้โหนี่เหรียญนอกเนี่ยครับโอ้โหเขียนให้มาดูกันว่า แต่ละเนื้อเป็นอย่างไรครับ มาดูเนื้อแรกครับ องค์แรกเป็นเนื้ออะไรวะโอ้โห น่าจะเนื้อเงินหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหนี่ครับ กล่องจะเขียนว่าเหรียญพระพุทธโสธร2หน้า วัดโสธรวรารามวรวิหารครับ จังหวัดฉะเชิงเทราครับ พุทธาภิเษกวันที่ 20 กรกฎาคม 2537 ครับสองหน้านะครับ เดี๋ยวมาดู โอ้โหบายดูครับบล็อกนอกไม่นอก ใบรับรองการผลิตโอ้โห เป็นไงครับใบรับรองการผลิตภาษาอังกฤษ silver นะครับนี่ สร้าง 9,999 เหรียญครับ นี่ครับ ความใหญ่ก็ 28 มิลลิเมตรครับมาดูกันนี่คือใบรับรองการผลิตนะครับมาดูเหรียญจริงเลยครับสองหน้านะครับ ขอซูมหน่อยครับขอซูมหน่อย เหรียญหลวงพ่อโสโอ้โห โอ้โหเขียนว่าพระพุทธโสธรวัดโสธรนี่ครับสองหน้านะครับ สวยมากครับข้างล่างจะมีภาษาอังกฤษนะครับ RAM นะครับจำไว้ด้วยนะครับ สังคติมีลายนะครับสังคติ นะครับโอ้โหองค์หลวงพ่อขัดเงาด้วยนะครับ นี่ดูครับ อีกด้านนะครับโอ้โหอีกด้านเหมือนกันเลยนะครับนี่คือสองหน้า ปี 2537 นะครับโอ้โหนี่ครับขอบารมีหลวงพ่อโสธรคุ้มครองท่านคาดแคล้วปลอดภัยต่อโค้ดก็จะเป็นข้างเหรียญนะครับ ข้างเหรียญจะมีต่อโค้ดนะครับ เดี๋ยวผมแกะไม่ได้นะครับ ข้างเหรียญจะต่อโค้ดนะครับต่อไปครับ ต่อไปนี่ดูที่เหรียญนอกนี่จะเป็นยังไงทำไมกล่องดูกล่องเหลือง <laughs> กล่องเหลืองเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ผมข้องใจเรื่องเนื้อผมเลยไปเช็คเนื้อทองคำเลยนะนี่ครับสวยเหมือนทองคำเลยนะองค์เนี้ยนะครับกับปี2กล่องเหมือนกันนี่โอ้โหดู ละเลื่อเหมือนทองคำนะครับตรงนู้นนะครับเดี๋ยวมาดูใบรับรองการผลิตก่อน นี่ครับใบรับรองการผลิตครับ โกจุด999นี่ผมเลยงงครับโกจุด999ดูครับสร้างแค่599ชิ้นนะ น้อยกว่าเนื้อเงินอีกครับ น้อยกว่าเนื้อเงินอีกหุย ผมก็เลยนึกว่าทองคำหรือเปล่าโอ้โหน้อยกว่าเนื้อเงินอีกครับเนี่ยดูนะ ดูครับ silver เนื้อเงินนะ โอ้โห999ชิ้นอันนี้599โอ้โห น้อยกว่าเนื้อเงินอีกเดี๋ยวมาดูกันนะทำไมน้อยกว่าเนื้อเงิน มาดูผมนึกว่าเนื้อทองคำนะครับนี่ครับ นี่นะครับ ปี2537นะครับดูครับ โอ้โห ไงครับเหมือนทองคำไหมครับ นี่นะครับ เป็นหลวงพ่อโสธรสองหน้านะครับนี่คือหนึ่งเนื้อนี้น่าจะหายากกว่าเนื้อเงินด้วยนะครับลองหาดูแล้วกันครับ สีมันจะออกเหมือนทองคำนิดๆครับ นี่นะครับ ต่อไปครับ อันนี้มันเหมือนกับกล่องทองคำเลยนะครับเนี่ยเหมือนกล่องทองคำแต่ข้างในเป็นเนื้อทองแดงโอ้โหสุดยอดมากนะผมมา นี่ครับเหมือนกล่องทองคำเลยนะครับเนี่ยกล่องก็มีราคาแล้วนะครับเนี่ยกล่องก็มีราคาแล้ว <laughs> ใบเนื้อทองแดงมี เนื้อทองแดงก็เนื้ออ๋อเป็นการ silver โอ้โหนึกว่าการทองแดงโทษที เนื้อเงินเยอะเกิน นี่ครับ เนื้อทองแดงครับทองแดงขัดเงานะครับนี่ครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ท่านสามารถเช่าหาบูชาได้ครับสวยสุดก็จะเป็นเนื้อเงินขัดเงานะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าบูชาเป็นอย่างยิ่งครับใครสนใจรุ่นไหนก็ ฝากกดติดตามหรือไปสอบถามที่เฟซเอ็มสายบุญหรือในกลุ่มตลาดพระสายบุญได้เลยนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนราคาแบ่งปันแน่นอนครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านคลาดแคล้วปลอดภัยเฮงเฮงรวยรวยด้วยบารมีหลวงพ่อโสธรสาธุครับ